สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วค่ะ วันนี้วันปิดภาคเรียนวันแรกนะคะ ของเดือนเมษายนนะคะ ชีวิตของคุณครูก็มีมื้อปิดเทอมนะคะ มีวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ ปิดเทอมแน่ก็ได้มาดูแลสวนค่ะ มาดูอีหลีค่ะ แล้วก็มาแล บ่ได้เฮ็ด บ่ได้บาย <laughs> พาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้ค่ะ อยู่ที่สวนหน่อไม้ไผ่กิมซุงนะคะ เอา มื้อนั้นคือเห็นสองหน่อ มามื้อนี้เหลือหน่อเดียว อ้าว ฝนตกใหม่ๆ ค่ะพี่น้อง อันนี้ถ่ายทำวันที่ 4 เมษายนนะคะ 2565 ค่ะ สวนไผ่ตรงนี้นะคะ อยู่ข้างปั๊มน้ำมัน ปตท. โนนดินแดง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ มีประมาณ 100 กอนะคะ ซื้อมา 100 กอนั่นแหละค่ะพี่น้อง หากเพิ่นมาซ่อมใหม่ปลูกใหม่นะคะ บ่ทันได้ขยายพื้นที่นะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็จ่งไว้ให้บักขามนะคะ มะขาม 40 ปีนะคะ ตรงนี้ก็จ่งไว้ให้หน่อไม้นะคะ ฝนตกมา ไผ่กำลังสิได้กินค่ะพี่น้อง ปีกายก็ได้กินแน่ แจกแน่ ทานแน่ ขายแน่ค่ะ ตามมีโอกาสเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอกาสของคุณครูก็บ่หลายค่ะ ก็ขายล่ะส่วนใหญ่นะคะ แต่ก็บ่ได้ขายหลายปานใด ส่วนใหญ่สิแจก ลักก็มีค่ะ <laughs> อย่าปาก อย่าปาก อ่ะ บ่เป็นหยังค่ะ นี่ไผ่เลยนะคะนี่ ไผ่นี่อายุได้ 4 ปีค่ะพี่น้องนะคะ บ่ทันได้สางกอ บ่ทันได้แต่งกอค่ะพี่น้อง นี่ไผ่กิมซุงนะคะ อายุ 4 ปีนะคะ ถามว่าปลูกไผ่นี่ดีบ่นะคะ เฮาก็บ่ฮู้ บ่ได้เฮ็ดบัญชีค่ะพี่น้อง ว่าปลูกไผ่นี่ คันเฮาตั้งใจเฮ็ดขายคือสิได้หลายอยู่ดอกนะคะ เพราะลางยามก็กิโลละแพงเติบนะคะ กิโลละ 20 บาท 15 บาทนะคะ กิโลละ 10 บาท บ่ต่ำกว่านี้นะคะ ไผ่นี่ ขี้ร้ายขี้เหร่นี่ก็ 10 บาทนะคะ หน่อหนึ่งนี่ก็เกือบโลพุ้นเด้ค่ะพี่น้อง คันบำรุงดีๆนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกอตรงนี้ค่ะ อันนี้กอนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่โตนะคะ กว้างนะคะ ปลูกกิ่งพันธุ์ต้นเดียว ตัดกิ่งพันธุ์ไปแล้วนะคะ เบิ่งแต่ฮอยตัดนะคะ ปีกายนี่พี่น้อง แนมเห็นบ่คะ นั่น อันนี้สิมาพาพี่น้องนับเบิ่งหน่อไม้เด้อค่ะนี่ อันนี้หน่อที่ 1 นะคะ ฝนตกพายุเข้าว่างหัน ต้นเดือนเมษานะคะ นี่หน่อที่ 2 นะคะ โอ้ หน่อที่3นะคะ มีแต่หน่ออวบๆใหญ่ๆค่ะพี่น้อง เดี๋ยวต้องใส่ระบบน้ำนี่เดินไว้ค่ะพี่น้องหากว่าได้เปิดนะคะ เพราะว่าฝนมาก่อนสิเปิดใส่เมษานี่สิมีเวลาเบิ่งสวนปิดเทอมแต่ก็บ่ได้เบิ่งหรอกค่ะพี่น้อง นะคะ นี่ไผ่กำลังออกหนอนะคะ ซ้ำนี่เฮาตัดได้ก็ได้นะคะ คันเพิ่นสั่งหลายๆนะคะ แต่ตอนนี้เฮาบ่ทันได้ตัดนะคะ บ่ทันได้ฮอดใส่ปุ๋ยค่ะพี่น้อง นะคะ มันยังไม่ใส่ยาม <laughs> บ่แม่นดอกค่ะบ่มีเวลาใส่ เดี๋ยวสิหาคนมาซอยใส่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ต้นนี้ก็ออกหนอ นะคะ หนอหน่อยน้อยพูนค่ะพี่น้องแนบเห็นบ่คะ ใบเพิ่นก็สิหล่นจังซี่ล่ะค่ะ ใบหล่นจังซี่นะคะ คันสวนเพิ่นผู้เฮ็ดดีๆนี่เพิ่นก็สิตกแต่งอย่างดีค่ะ บ่ให้มีกิ่งระเกะระกะระโยงระย่างจังซี่ดอกนะคะ นี่ คันไผ่ยามฝนนะคะใบเพิ่นสีเขียวนะคะ เขียวเข้มเลย นะคะแปลว่าอุดมสมบูรณ์นะคะอันนี้สิขาดปุ๋ยแน่จักหน่อยนะคะอันนี้บ่ถือว่าเข้ม นะคะ อันนี้ ขาดปุ๋ยอยู่บ่ทันได้ใส่ค่ะปีนี้ ใส่ปุ๋ยหยังบ่ติ ใส่ปุ๋ยยูเรียนะคะผสมปุ๋ย15นี่ล่ะ สิหนักได้ยูเรียนะคะใส่แต่ยูเรียก็ได้นะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก ตามแต่มีโอกาสค่ะ เพิ่นขายกระสอบ ละ35 3กระสอบ100นะคะ พี่น้องย่างดีๆมันมีหนามอยู่ด้วยค่ะหน่อยนึงนะคะ มองนี่ก็บ่ทันได้หกปานใดค่ะคันลำต้นสมบูรณ์นะคะเพิ่นก็สิ แตกกอหลาย นะคะใหญ่หลายเติบนะคะ อันนี้เฮาบ่ได้ให้เพิ่นขยาย <coughs> นี่ กอนี่เอามาซ่อมเอานะคะใหญ่1 ปีแล้วนะคะ จงไว้ต้นเดียวนี่ อันนี้ต้นพันธุ์นะคะ ต้นพันธุ์ ตัดไปแล้วนะคะต้นพันธุ์นี่ต้นพันธุ์นะคะ อันนี้นอแรกนะคะ อันนี้นอที่3ที่4ที่5ไล่ขึ้นไป แหนงยังสี่ ก็แกบออกค่ะพี่น้องบ่ได้มีประโยชน์นะคะ ผู้ลางคนก็เอาไปลวกจิ้มแจ่วได้นะคะ เฮาบ่ได้เอาไปดอก ผู้เฒ่ากินหลายก็บ่ได้ค่ะอีแม่70กว่าเรา80เรานะคะ กินบ่ได้เจ็บขาเจ็บหัวเข่าแต่ปานนั้นก็มากินแกงหน่อไม้ดีดีค่ะพี่น้อง อ่ะกินไปล่ะผู้เฒ่าเนาะเพิ่นมาหยังก็เอาให้เพิ่นกินนั่นล่ะ นะคะ นี่มาชมสวนไผ่กิมซุงนะคะอายุ4 ปี ผลผลิตต่อปีนี่ ปีกายนี่ สิว่าจังไดดีค่ะพี่น้อง มันกะบ่ถืกเนาะ เพราะว่าเฮากับปันเพิ่นนำนะคะ เฮากินเองนำ แจกนำนะคะ แต่คันนับเป็นเงินก็ประมาณ 10,000 นี่ล่ะ 100 ก่อ 10,000 กว่าบาทบ่ ก็ได้หลายอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ 10,000 กว่าบาทนะคะ นะ ส่องหน่อนะคะ ฝนรินลงมาจังซี่นะคะ เพิ่นสิอยู่จังซี่ล่ะนะคะ เวลาแต่งต้นแต่งกอนี่ ไปเบิ่งใน YouTube เด้อค่ะ อันตัดไปแล้วเนี่ย คันมันมีแหนงจังซี่ออก บ่มีประโยชน์นะคะ สางออกนะคะ เดี๋ยวเฮ็ดคลิปต่อไปสิสางให้เบิ่งนะคะ แล้วสิบอกวิธีการขยายพันธุ์แบบง่ายเลยนะคะ นี่ กิ่งนี่ขยายพันธุ์ได้ค่ะพี่น้อง เอาไปชำไว้นะคะ รับรองนะคะ จะได้ก็เกิดค่ะพี่น้อง ว่าแต่มีน้ำ หดน้ำนะคะ สวนนี่อยู่ในอำเภอเลยค่ะ ข้างปั๊ม ปตท. โนนดินแดง แวะมาชมได้นะคะ เจ้าของสวนบ่งามดอกค่ะพี่น้อง เสียงเว้ากับแตกๆ แหบๆ จังซี่ล่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ